แรงการตอบสนองต่อความคิดเห็นของชาวเน็ตเกี่ยวกับหนุ่มศรรามได้เกิดความแตกขั้นเป็นเรื่องสำคัญหลังจากที่หนุ่มศรรามโพสต์คลิปสุดอบอุ่นกับลูกสาวผ่านช่องtiktokทำให้ชาวเน็ตมาคอมเมนต์และแนะนำให้เลิกดื่มเพื่อดูแลสุขภาพดีขึ้น แต่ที่น่าสนใจคือความคิดเห็นของชาวเน็ตไม่ได้เป็นเด็ดขาดและมีความคิดเห็นต่างกันอย่างสนุกสนานมีผู้เห็นด้วยว่าการแนะนำเลิกดื่มเป็นการหวังดีและอยากให้ดูแลสุขภาพแต่ก็มีผู้คิดว่าการแนะนำนี้เป็นการแรงเกินไปและอาจจะไม่เหมาะสม หนุ่มศรรามก็ไม่ได้ทนและตอบกลับแรงทันทีว่าเลิกเสือกเรื่องชาวบ้านนะครับสงสารลูกครับ ทำให้เกิดการแยกเป็นเสียงแตกของความคิดเห็นอีกครั้งมีผู้เห็นด้วยกับศรรามว่าความคิดเห็นของชาวเน็ตอาจจะเป็นการแรงเกินไปแต่ก็มีผู้คิดว่าการตอบกลับของศรรามก็เป็นการแรงเช่นกัน แต่ที่น่าสนใจคือการแนะนำเลิกดื่มนี้ไม่ใช่เพียงแต่เป็นเรื่องของสุขภาพเท่านั้นแต่ยังเกี่ยวข้องกับการเป็นครอบครัวและความสัมพันธ์ของศรรามกับลูกสาวมีผู้คิดว่าการแนะนำเลิกดื่มอาจจะเป็นการเสียหายต่อความสัมพันธ์ของพ่อลูกแต่ก็มีผู้คิดว่าการดูแลสุขภาพของตัวเองเป็นเรื่องสำคัญ และนี่ก็คือเรื่องที่ทำให้ความคิดเห็นแตกขั้นแต่ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจและมีความสำคัญต่อชาวเน็ตทั้งหมด ทำให้เราได้เห็นว่าการแบ่งปันความคิดเห็นและการแนะนำเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากแต่ก็ต้องใช้ความระมัดระวังในการแสดงความคิดเห็นเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายต่อผู้อื่น เพราะในสังคมออนไลน์นี้ความคิดเห็นและการแบ่งปันข้อมูลเป็นสิ่งที่มีค่ามากแต่ก็ต้องมีการใช้ความระมัดระวังในการแสดงความคิดเห็น เพื่อให้ไม่เกิดความเสียหายต่อผู้อื่น และให้ความเห็นที่เป็นเหตุร้ายเป็นเหตุรักษาทำให้สังคมออนไลน์เป็นสถานที่ที่ดีและปลอดภัยสำหรับทุกคน